สะเทือนวงการสีกากี ตำรวจไซเบอร์เข้าค้นบ้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลรองผบ.ตร. ในหมู่บ้านย่านซอยวิภาวดี 60 หลังพบมีส่วนเกี่ยวข้องพ.ร.บ.การพนัน วันที่ 25 กันยายน 2566 ตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือสอทนำหมายค้นเข้าตรวจสอบบ้านพักของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลรองผบ.ตร. หรือบิ๊กโจ๊ก และบ้านที่ซื้อไว้ให้ลูกน้องพักรวมกัน 5 หลัง ภายในหมู่บ้านซอยวิภาวดี 60 หลังสโมสรตำรวจ หลังพบมีเส้นทางการเงินเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ เบื้องต้นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลอยู่ในบ้านพัก โดยมีพลตำรวจโทวรวัฒน์ วัฒนครบัญชาผู้บัญชาการสอทร่วมเข้าเจรจาขอตรวจค้น หลังเจรจาเสร็จสิ้นบิ๊กโจ๊กให้ความร่วมมือและเป็นผู้นำในการตรวจค้น แต่ก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใด โดยบิ๊กโจ๊กกล่าวว่าตนเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ แต่เกี่ยวข้องในเรื่องการปราบปรามเว็บพนันออนไลน์เท่านั้น ส่วนลูกน้องที่โดนออกหมายจับก็ต้องไปชี้แจงและพิสูจน์ในชั้นศาล ถ้าลูกน้องของตนเองผิดจริง ก็ต้องได้รับโทษตามกฎหมายโดยไม่มีการละเว้น ส่วนเรื่องมีการกลั่นแกล้งหรือสกัดกั้นตัวเองนั้นบิ๊กโจ๊กยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกัน และยังมั่นใจอีกว่าลูกน้องของตนเองนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์อย่างแน่นอน